สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแฟนคลับหมอณัฐโภชนาการนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอณัฐนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าห่างหายไปหลายวันทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างทั้งการเรียนการสอนนะครับแต่วันนี้เป็นประเด็นเป็นคลิปที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นคลิปที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่าเราได้เตรียมตัวมานะครับก็คือการแก้ไขด้วยการปรับโภชนาการในคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ จากข้อมูลที่เรามีหลักฐานแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมมีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงแล้วก็ยังไม่อยากจะรับประทานยาหรืออยากจะหยุดยาลดไขมันได้ต้องให้ติดตามชมและฟังคลิปนี้นะครับครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่องหมอณัฐนะครับก็ตอนนี้พยายามที่จะอยากจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ได้ทะลุ ห้าแสน Subscribe นะครับก็รบกวนเป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสถามไปในกลุ่มถึงแม้ว่าคนยังตอบมาไม่มากนักนะครับถามไปใน YouTube ว่าสำหรับคนที่มีไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงหรือพยายามจะปรับเนี่ยแน่นอนนะครับหลายๆคนที่เป็นคนไข้บางทีก็เคว้งคว้างเหมือนกันเวลาเราไขมันสูงเรารู้สึกว่าเราประมาทแล้วเราก็เกิดความระมัดระวังแต่ในขณะเดียวกันเวลาเราไปพบแพทย์ทุกคนจะได้ประสบการณ์แบบเดียวกันนะครับลองลองแชร์ประสบการณ์มาใต้คลิปหรือใน Facebook ก็ได้ว่าคุณได้รับประสบการณ์อย่างไรในการตรวจเรื่องเหล่านี้นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าหมอบอกว่าไปควบคุมอาหารลดหวานมันเค็มไปลดกะทิแต่พวกนี้มันคร่าวเหลือเกินนะครับวันนี้ละเอียดที่สุดในแต่ละระยะของแต่ละคนนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับเขาตอบว่าคนส่วนใหญ่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้คือค่าปกติเวลาอดอาหารนะครับไตรกลีเซอไรด์สามารถตรวจได้ทั้งอดอาหารและไม่อดอาหารแต่วิธีการแปลผลแตกต่างกันดังนั้นส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเราจะให้อดอาหารก่อนนะครับยกเว้นกรณีที่มีข้อสงสัยอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็มีประมาณสักหนึ่งในสามที่มีไตรกลีเซอไรด์เราเรียกว่าอยู่ในระยะระยะ baby ระยะอ่อนๆเราเรียกศัพท์ว่า mild to moderate ก็คือกลุ่มคนกลุ่มพวกนี้ต้องเน้นในการปรับพฤติกรรมภายในระยะเวลาสักสามเดือนหกเดือนไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาเช่นไขมันพอกตับเกิดตับอ่อนอักเสบได้นะครับแล้วก็กลุ่มที่รุนแรงและอันตรายต่อการเกิดตับอ่อนอักเสบซึ่งอันนี้อาจจะถึงขั้นเข้า ไอ ซี ยู ได้นะครับอันนี้ก็คือจะมีอยู่ประมาณจำนวนน้อยแล้วก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่โดดไปเลยก็คือไตรกลีเซอไรด์เกินเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับวันนี้จะแบ่งในแต่ละกลุ่มว่าเราจะต้องจัดการอย่างไรนะครับคืออันดับแรกเนี่ยเราได้ข้อมูลนะครับผมได้ข้อมูลมาจากงานแล้วก็ที่ตีพิมพ์อันนี้นะครับลงในวารสาร Journal Clinical Lipidology นะครับซึ่งละเอียดครบถ้วนมากๆอันนี้ผมเขียนกราฟในส่วนของกระบวนการเผาผลาญให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในที่ผ่านผ่านมาแต่เดิม ผมแนะนำให้คนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงงดงดแป้งจริงนะครับ แต่บางคนเท่าที่เจอนะครับจำนวนหนึ่งก็ไม่ได้ดีขึ้น แล้วก็นำไปสู่การใช้ยานะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ไปนั่งทบทวนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรได้บ้างนะครับ ผมได้ร่างตัวนี้ขึ้นมาเป็นภาพ เวลาเรากินอาหารเนี่ยไตรกลีเซอไรด์คือของของมันจริงนะครับกะทิได้จริงนะครับ เค้กจริงนะครับ หรือว่ามันอยู่ในเนื้อสัตว์ เพราะว่าไตรกลีเซอไรด์มันก็เหมือนเนื้อสัตว์ก็คือในคนเราก็ยังมีไตรกลีเซอไรด์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือมากับพวกกลุ่มที่มันเป็นน้ำมันเป็นเนื้อสัตว์ เป็นน้ำมันต่างๆ อยู่ในนมก็มีนะครับ แต่ว่าเวลาเรากินนะครับไตรกลีเซอไรด์เวลามันเข้าไปจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือลำไส้แล้วก็กินเข้าไปนะครับ มันจะผ่านกระบวนการตัวหนึ่งแล้วก็กลายเป็นสารที่เรียกว่าไคโลไมครอน แล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆถูกดูดซึมดูดย่อยต่างๆ เข้าไปสู่ตับนะครับ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยเวลาเรากินไปแล้วมันจะไตรกลีเซอไรด์จะขึ้นสูงนะครับ ดังนั้นเราจึงแนะนำว่าให้งดน้ำงดอาหารเหมือนกับว่าไปตรวจตอนเช้า เพราะเราไม่อยากให้มันเป็นไตรกลีเซอไรด์ตอนที่มันยังย่อยไม่เสร็จ แล้วมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรักษามากนักนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บร่างกายก็จะเอาสารต่างๆ เหล่านี้เข้าไปอยู่ในตับของเราเองนะครับ แล้วก็มีการกระบวนการผลิตไตรกลีเซอไรด์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้แหละเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่เราใช้ในการตรวจเลือดกัน เรียกว่าเป็นการอดอาหารนะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าไตรกลีเซอไรด์สูงไม่ได้เกิดจากการกิน อของมันเพียงอย่างเดียว หลายๆ คนไปได้รับคำแนะนำในเอกสารเวลา check up บอกว่า งดกะทิ งดของทอดของมันนะครับ งดแป้ง งดอาหารทะเล อันนี้ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ประเด็นของมันก็คือว่าตอนนี้มันมีการกินเข้าไปของทอดของมันจริงนะครับ แต่มันก็มีการผลิตที่เกิดจากการที่ตับของคนเรานั้นผลิตไตรกลีเซอไรด์ขึ้นมาได้เอง ดังนั้นนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดเราแค่ควบคุมอาหาร กลุ่มของทอดของมันเพียงอย่างเดียว เราไม่น่าจะแก้ปัญหานี้ได้ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ เราเริ่มต้นจากคนที่กลุ่มใหญ่ก่อนเลย คือคนที่ไตรกลีเซอไรด์ ไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณหนึ่งในสามที่ไตรกลีเซอไรด์หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยนะครับกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยผมต้องบอกเรียนทุกคนเลยนะฮะว่า ใครก็ตามที่ไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วคุณไม่มีการปรับการบริโภคอาหารการออกกิจกรรมทางกายเนี่ยสุดท้ายลงท้ายคุณก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิต หลายๆคนเบื่อหน่าย เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าฉันไม่ได้มีอาการ ฉันก็สบายดีทำไมฉันต้องมาลดใช่ไหมครับนะครับ โดยตามหลักการนะครับ คือ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะถ้าเกิดว่าเริ่มจากไตรกลีเซอไรด์ผมทำเป็นกราฟ แต่ว่าก็จะอธิบายให้เข้าใจนะครับ ไตรกลีเซอไรด์แบ่งออกมาเป็น mild to moderate คือระยะต้นระยะกลาง แล้วก็เป็นคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงแบ่งเป็น สาม ระดับ ก็คือไตรกลีเซอไรด์สูงเกิน ห้าร้อย เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็เกินอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของกรรมพันธุ์อะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะดูได้จากอะไรครับ ประวัติครอบครัวมีไตรกลีเซอไรด์สูงมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ทั้ง สาม ระยะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แนะนำอยู่เสมอนะครับ คือผมย้ำสำคัญว่าไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยเบื้องต้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยเราเห็นประสบการณ์จาก การกินน้ำตาลน้อยในกลุ่มของ low carb ได้ผล อันนี้ได้ผลจริง งานวิจัยจำนวนมากบอกเลยว่าได้ผลนะครับ แต่ว่า ย้ำสำคัญว่าจากการศึกษาพบว่าคนที่กินแป้งน้อย กินน้ำตาลน้อย นะครับ มักจะได้ผลในคนที่ไตรกลีเซอไรด์ไม่เกิน ห้าร้อย มักจะได้ผลดีนะครับ แต่ถ้าเกิน ห้าร้อย แล้วเนี่ยเขาน่าจะมีความผิดปกติอื่นๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าไตรกลีเซอไรด์สูงมาจากการดื่มสุราได้นะครับ แต่ว่าบ้านเราไม่ได้ดื่มไวน์ดื่มสุราเป็นประจำแบบทุกๆเที่ยงทุกๆวันทานกันไปนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยใครที่ดื่มก็คือจะเรียกว่า สาม ขวดร้อย สาม ขวด สองร้อย แล้วก็นั่งโก๊งกันไป อันนี้ก็จะมีปัญหาที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นแอลกอฮอล์ก็เป็นเรื่องที่ต้องงดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไตรกลีเซอไรด์ที่ไม่ได้เกิน ห้าร้อย เนี่ย นะครับ หรือไม่ได้เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เราแนะนำเลยนะครับว่าควรจะจำกัดผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้รสหวานไทย เช่น สับปะรด ลิ้นจี่ ลองกองละมุด มะม่วงสุก ส้ม อะไรพวกนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้น เพราะว่า ไตรกลีเซอไรด์สามารถ สูงได้จากการกินอาหารกลุ่มที่มันสอดแทรกไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ในผลไม้ไทยอยู่ในน้ำผึ้งได้นะครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าหลายๆ ครั้งเนี่ย คนไข้บอกว่าฉันจะอยากควบคุมอาหาร ฉันกลัวอ้วน กลัวไตรไขมันขึ้น ฉันก็เลยไม่กินอาหารเย็น แต่ฉันหิว ฉันก็เลยไปตบด้วยผลไม้ ซึ่ง มีคนบอกว่าได้เส้นใยอาหารดีต่อสุขภาพได้วิตามิน แต่อย่าลืมว่าสารอาหารหลักที่อยู่ในผลไม้ คือเป็นสารอาหารในกลุ่มของน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งทำให้ไขมันในเลือดขึ้นได้ นะฮะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับในการบริโภคผลไม้ ดังนั้นต้อง ประเมินตัวเองว่าตัวเองทานอะไรผิดนะครับ เพราะว่าไม่มีใครบอกคุณได้ เพราะว่าหมอเองก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการกินแต่ละคนก็จะต้องเรียกว่า plan do check act คือกินอะไร นึกนิดนึงนะฮะ อย่างวันก่อนผมไปกินของทอดของมันไขมันขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นึก เอ๊ะ เราไปกินอะไรมา กินอะไรผิด กินเนย กินนมหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ครับ คือคนก็ต้อง เสร็จแล้วก็ต้องลองปรับด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะครับ ไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ ให้ระมัดระวังผลไม้ โดยกินผลไม้ได้ไม่เกิน สอง หน่วย ซึ่งผมง่ายๆก็คือวันละ วันละนะครับ สอง กรัม ทีนี้การศึกษาที่เราทำ ผมทำเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย เราพบว่า ระหว่างที่คุณกินอาหารเป็นสำรับ กินข้าว กินผัก และตบด้วยผลไม้เลยเนี่ย มันจะมีระบบการดูดซึมที่ที่ดีกว่า ในขณะที่คุณกินผลไม้แยกเลยเป็นอาหารมื้อเสริม เช่น ประชุมบ่ายคุณก็กิน พวกนี้ท้องว่างครับ มันก็จะดูดซึมได้ได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผลไม้ที่กินเข้าไปก็เพิ่มน้ำตาลในเลือดได้นะฮะ เพราะมีกลุ่มน้ำตาลอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการกินอันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าพยายามกินให้มันอยู่ในมื้ออาหารนั้นๆ น่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าการ เช่น ฉันไม่กินมื้อเย็นแล้วฉันก็กินผลไม้ ถึงแม้ว่าจะเป็นไปตามสัดส่วนที่เขากำหนดไว้ แต่บางคนก็มีปัญหาทำให้ไตรกลีเซอไรด์ไม่ลดลงเหมือนกันนะครับ กรณีของคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆ แนะนำให้ลดปริมาณผลไม้ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเน้นในเรื่องของสารอาหารหลัก แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตนะครับ จากนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์จากนมก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ย นมมันมีไขมันถูกไหมครับ แต่ว่า ในกรณีที่คุณแบบบอกว่าเอ้ยไม่ทานข้าวไม่ทานน้ำตาลแล้วก็เลยทานดื่มนมหรือชีสหรือในการทานมันเนยอะไรต่างๆพวกนี้ครับในกลุ่มที่ทำพวกคีโตพวกนี้ครับกรณีเหล่านี้ก็จะมีปัญหาได้โดยเฉพาะคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆอย่างเกินเจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งน่าจะมีความผิดปกติของระบบน้ำย่อยอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างกายนะครับดังนั้นแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นนะครับการกินของทอดของมันในคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงให้กินในระยะกลางๆเสร็จแล้วก็ติดตามผลเลือดแล้วก็ลองปรับนั่นหมายความว่าไตรกลีเซอไรด์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนคุณต้องจดบันทึกอาหารคุณต้องนึกวิธีการกินมันไม่ง่ายเหมือนกับว่าหมอบอกมาว่าต้องทำอะไรเพราะว่าแต่ละคนไม่ไม่มีสัดส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับส่วนในกรณีของการทานโปรตีนก็ทานโปรตีนในปริมาณที่มากขึ้นได้แต่ว่าเน้นในเรื่องของโปรตีนที่ไม่ติดติดมันนะครับแล้วก็อาหารทะเลนะครับอยู่ในหมวดที่ส่งเสริมนะครับปลาและอาหารทะเลกินในปริมาณที่มากมากกว่าสองส่วนต่อสัปดาห์ได้เพราะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไตรกลีเซอไรด์ที่สูงนะครับย้ำไว้เลยครับเพราะฉะนั้นคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วบอกว่าต้องงดของทะเลพวกคอเลสเตอรอลนี้ก็คงไม่ไม่ถูกต้องตามหลักการของเอกสารชิ้นนี้นะครับ ส่วนในกรณีของพวกสัตว์ปีกเนื้อสัตว์เช่นเดียวกันก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับปกติเวลาเรา กินอาหารมันจะมีขาเข้าใช่ไหมครับขาเข้าแล้วเวลาที่กินเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีกระบวนการที่ร่างกายสามารถสร้างไตรกลีเซอไรด์ได้เองนะครับอาหารที่เรากินต่างๆเหล่านั้นจะถูกเข้าไปสู่ระบบนึกสภาพง่ายๆก็ได้ว่าเวลาคุณอดอาหารมา หกถึงแปด ชั่วโมงครึ่งวันอดมาสองวันเจาะเลือดยังเจอไตรกลีเซอไรด์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าไตรกลีเซอไรด์ไม่ได้มาจากการกินเพียงอย่างเดียว คือแน่นอนมันกินแล้วมันก็สะสมระยะยาวแต่ว่าการที่ไตรกลีเซอไรด์มันเจาะเลือดแล้วเจอนั้นหมายความว่าร่างกายมันไปโปะปะมันไปทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างแล้วก็ผลิตไตรกลีเซอไรด์ออกมาอยู่ในเลือดนะครับดังนั้นนะครับหมายความว่าในคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติตั้งแต่กินเยอะอันนี้ชัดเจน นะครับบางคนไม่ได้กินเยอะแต่กินผิดหมวดออกกำลังกายไม่ถูกต้องมีโรคแทรกซ้อนทำให้ร่างกายผลิตไตรกลีเซอไรด์ขึ้นมาได้เองในปริมาณที่มาก นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือว่าปกติเวลาไตรกลีเซอไรด์อยู่ในเลือดร่างกายจะต้องย่อยมันสลายมัน ออกมาเป็นพลังงานหรือว่าไปให้กับส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับเพราะฉะนั้นในนักวิจัยพบว่าบางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้กินเยอะ บางครั้งร่างกายไม่ได้สร้างเยอะแต่บางครั้งร่างกายสลายมันไม่ค่อยได้นะครับทีนี้กระบวนการปัญหาเวลาที่ร่างกายสลายไม่ค่อยได้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้คนไข้ระงับการกินก่อนเพราะว่านั่นคือขาเข้าที่เราทำได้ดีนะครับการศึกษาพบว่าในคนที่ไตรกลีเซอไรด์ ต่ำกว่าห้าร้อยมักจะใช้วิธีการ low carb หรือคาร์โบไฮเดรตต่ำ แต่เพิ่มใยอาหารในข้าวกล้องในผักนะครับย้ำนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขไตรกลีเซอไรด์จะอาจจะไม่ใช่เหมือน ketogenic diet ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับแต่จะเน้นในเรื่องของการลดปริมาณน้ำตาลอย่างง่ายน้ำตาลทรายน้ำตาลน้ำหวานน้ำผึ้งน้ำผลไม้นะครับผลไม้สดชานมนะครับลดตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปว่ากันนะครับแต่ในคนที่มีไตรกลีเซอไรด์เกินห้าร้อยไปแล้วเนี่ยฟังทางนี้เลยนะครับ เขาเชื่อว่าร่างกายของคนเราในคนที่ไตรกลีเซอไรด์เกินห้าร้อยเนี่ยจะมีความผิดปกติคือสร้างไตรกลีเซอไรด์มากร่วมไปกับการมีความผิดปกติในการสลายไตรกลีเซอไรด์แบบอ่อนๆนะครับแบบอ่อนๆนะครับ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงเราไม่รู้ครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเทคโนโลยีในการตรวจโดยละเอียดลักษณะนั้นจะต้องเอา คุณมาเจาะเลือดตรวจเซลล์อะไรวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดาจากการที่คุณได้ปรับแล้วก็ติดตามไปนะครับทีนี้เราก็นั่งพบว่าอย่างนี้ครับวิธีการที่จะสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ในคนที่เกินไตรกลีเซอไรด์เกินห้าร้อยได้ เขาพบว่ามันเกี่ยวข้องกับ ความผิดปกติของกลุ่มเบาหวานด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคนที่มีปัญหาเบาหวานมีปัญหาน้ำตาลมีปัญหาอ้วน พวกนี้เวลาเราตรวจเรียกว่ามีเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับเราเจาะอินซูลินได้เราเจาะสารบางตัวได้เช่น ซี เปปไทด์อันนี้เจาะเลือดได้นะครับภาวะดื้อต่ออินซูลินไม่ใช่ภาวะที่อนุมานจากความอ้วนลดไม่ลงนะครับสามารถตรวจเลือดได้นะครับอันนี้ก็ ติดต่อเข้ามาได้เพราะว่ามันมี ตัวแปรที่ใช้ในการตรวจได้เหมือนกันนะครับแล้วมันเป็นตัวแปรเชิงปริมาณคือคุณดีขึ้นภาวะดื้อต่ออินซูลินดีขึ้นค่าต่างๆเหล่านี้ในเลือดก็จะดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่ในระบบการตรวจทั่วไปนะครับมันมีค่าใช้จ่ายของมันอยู่แต่ก็ไม่ได้มากนักนะครับ ฉะนั้น ในคนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยสาเหตุที่เขาให้ลดแป้งลดมันเพราะเขาเชื่อว่าคุณอาจจะมีพื้นฐานของเบาหวาน ความอ้วน เพื่อให้น้ำหนักลดเพื่อให้เบาหวานดีขึ้นแล้วมันจะทำให้กระบวนการนี้ดีขึ้นนะครับดังนั้นในคนที่ไตรกลีเซอไรด์ค่อนข้างสูงเนี่ยนอกเหนือจากการกินแป้ง low carb แล้วเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาเบาหวานอันนี้ตรงประเด็นก็จะต้องลดปริมาณลงแล้วก็งดการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องนะครับวันก่อนผมตรวจเรื่องของน้ำตาลที่ท้องแขนผมเองนะครับปรากฏว่าข้าวขาวนี่น้ำตาลขึ้นเยอะนะครับถึงแม้ว่าเบาหวานเราไม่ได้เป็นนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยไม่ได้ยากเย็นไม่ถึงขั้นต้องงดข้าวเนี่ยมันก็ยังทำได้ผลอยู่นะครับ ทีนี้ในการศึกษานี้ก็เป็นการศึกษาที่น่าสนใจนะครับการศึกษานี้เนี่ยเขาพบว่าในกรณีของคนที่ไตรกลีเซอไรด์ เกินประมาณห้าร้อยไปแล้วนะครับการกินอาหาร ไขมันต่ำจะสามารถควบคุมไตรกลีเซอไรด์ได้ดีกว่านั่นหมายความว่า ในคนที่ไตรกลีเซอไรด์เกินห้าร้อยเนี่ยนอกเหนือจากการควบคุมอาหารแล้วเนี่ยคุณจะต้องลดไขมันในอาหารด้วยดังนั้นไตรกลีเซอไรด์สูงแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องลดของทอดของมันด้วยแล้วก็เนื้อสัตว์ติดมันด้วยดังนั้นพวก หมูกรอบหรือของทอดไข่ ทอดก็ต้องเปลี่ยนเป็น ไข่ต้มอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีส่วนช่วยให้คุณสามารถที่จะลดไขมันในกลุ่มนี้ด้วยได้เหมือนกันนะครับนั้นโดยสรุปจากคลิปนี้ก็คือว่าไตรกลีเซอไรด์สูงโดยเบื้องต้น ลดแป้งขัดขาวก่อนลดน้ำตาลลดผลไม้คือเป็นอาหาร เรียกว่าเป็นอาหารมื้อย่อยอาหารมื้อเสริมข้าวโพดเผือกเผือกมันข้าวโพดจัดการมันก่อนให้เรียบร้อยกินน้อยลงก่อนนะครับถ้าไม่ได้ผลแล้วไตรกลีเซอไรด์เกินห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยเนี่ยกรณีนี้เนี่ยคือในเบื้องต้นถ้าเกินห้าร้อยคุณอาจจะปรับด้วยการ ลดไขมันไปด้วยก็เรียกว่าต้องกินน้อยลงต้องออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินนั้นมันดีขึ้นให้น้ำตาลในเลือดลดลงอินซูลินจะได้ลดลงนะครับส่วนกรณีคนที่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบอาจจะต้องร่วมกับการใช้ยาเพราะว่าอย่าลืมครับคุณควบคุมอาหารคุณลดขาเข้าทำให้ร่างกายผลิตไตรกลีเซอไรด์ลดลงจริงแต่บางครั้งมันเกิดการสลายที่ผิดปกติคุณก็ต้องใช้ยาช่วยทั้งสองช่วยตัวองค์องค์ประกอบเหล่านี้ครับจะช่วยทำให้คุณมีผลเลือดที่ดีขึ้นแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับสามเดือนหกเดือนถึงเข้าสู่กระบวนการใช้ยานะครับวันนี้ก็มีคำถามอะไรสามารถถามได้อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อให้หมอณัฐนะครับก้าวสู่ ห้าแสน ซับเร็วๆนี้นะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ